นับตั้งแต่โรคโควิด สิบเก้า เข้าสู่โลกของเรา สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในประเทศไทย ยังไม่มีทีท่าว่าจะลดลง หนำซ้ำยังเกิดการแพร่ระบาดหนักขึ้น กระจายวงกว้างไปครบทุกจังหวัดในประเทศไทย โรงเรียนอนุบาลสามเสน สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลอุปถัมภ์ ร่วมกับงานลูกเสือ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน มาพบกับเราผู้กำกับลูกเสือ มาร่วมกันรณรงค์ให้ความรู้ ในการป้องกันตัวเองจากโรคภัยนี้ ด้วย แปด วิธี รู้ทัน ป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ไปพบกับเราผู้กำกับลูกเสือผู้กล้า วิธีที่หนึ่ง สวมหน้ากากอนามัยทุกครั้ง เฉียบ วิธีที่สอง หมั่นล้างมือให้สะอาด ด้วยสบู่และ เฉียบ หรือล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ เฉียบ วิธีที่สาม รักษาระยะห่าง Social Distancing เฉียบ วิธีที่สี่ ให้สังเกตอาการดังต่อไปนี้ ปวดหัว มีไข้ อ่อนเพลีย มีน้ำมูก เจ็บคอ ไอ อาเจียน ปวดกล้ามเนื้อ ท้องเสีย ปอดอักเสบ มีผื่นขึ้น สูญเสีย การได้กลิ่นและรับรสชั่วคราว หายใจเร็ว หอบเหนื่อยง่าย วิธีที่ห้า งดเดินทางไปสถานที่เสี่ยง เฉียบ เฉียบ วิธีที่หก ผ่อนคลายลดความเครียด เฉียบ วิธีที่เจ็ด ขยับร่างกายพิชิตโรคโควิด สิบเก้า เฉียบ และสุดท้าย วิธีที่แปด หยุดเชื้ออยู่บ้านเรียนออนไลน์ก่อนนะครับ มาพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส จากแนวทางสู่มาตรฐานการศึกษาของชาติ ด้านที่หนึ่ง ผู้เรียนรู้เพื่อสร้างงานและคุณภาพชีวิตที่ดี ด้านที่สอง ผู้ร่วมสร้างสรรค์นวัตกรรม เพื่อสังคมที่มั่นคง มั่นคง ยั่งยืน และด้านที่สาม ด้านพลเมืองที่เข้มแข็ง เพื่อสันติสุข ไม่ว่าการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า จะมีความทวีความรุนแรงเพียงใด การศึกษาไทยของนักเรียนจะต้องไม่หยุดนิ่ง การพัฒนาประเทศต้องดำเนินการต่อไป โดยตัวนักเรียนสู่ความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน โดยคนไทย สี่จุดศูนย์ ธำรงความเป็นไทย และสามารถแข่งขันในเวทีโลกได้ นั่นคือเป็นคนดีมีคุณธรรม ยึดค่านิยมร่วมของสังคม เป็นฐานในการพัฒนาตนเองให้เป็นบุคคลที่มีคุณลักษณะครบทั้งสามด้านอย่างสมบูรณ์ ขอขอบคุณ